ครับ สวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูการเพาะกล้านะครับ พอดีผมได้สั่ง มาแล้วนะครับ นี่นะครับ พันธุ์ข้าวกขอเจ็ดสิบเก้า นะครับ สิบสองกิโลนะครับพี่น้อง เจ็ดร้อยบาทนะครับ ก็เป็นพันธุ์ใหม่ คอยดูว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำแปลงลักษณะนี้นะครับเป็นการเพาะ บนผ้าสีเขียว นะครับอันนี้ก็เป็นชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกนั้นเราใช้ดินทรายหรือเศษวัสดุก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ เศษวัสดุนะครับเนื่องจากว่าเรามีเศษวัสดุนะครับ ก็พยายามใช้ในส่วนที่เรามีนะครับ เมื่อเราทำ และก็ปูด้วยเศษวัสดุเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รดน้ำให้ชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับรดน้ำ อารดน้ำเสร็จเราเอา ผ้าเขียวนะครับ ผ้าเขียวมาปู ปูเสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดพันธุ์มาโรย เอาผ้าเขียวมาปูให้มันตึงลักษณะนี้นะครับ ตึงแล้วก็รดน้ำ รดน้ำเสร็จก็ เอาเมล็ดข้าวนะครับ มาโรย ในโอกาสต่อไปก็จะไม่เสียเวลานะครับเพราะว่า แปลงนี้ค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับใช้ได้ตลอดทั้งฤดูเลยนะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะ เอาเมล็ดข้าวเปลือกนะครับมาโรย อาโรยลักษณะนี้นะครับโรยรอบแรก เพราะว่าผ้าเขียวมันไม่เรียบนะครับเดี๋ยวเอา แกลบมาโรยอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวอีกนะครับ รอบสองเพื่อให้ เมล็ดพันธุ์ข้าวลงอย่างทั่วถึงสม่ำเสมอนะครับ นี่แหละครับ เอาเมล็ดข้าวโรยตามแปลงนี่แหละครับ ทีนี้หากว่าพี่น้องมีโคลนก็เอาโคลนมาวางเลยนะครับ แต่ผมก็จะเอาทรายมาวางก่อน ทรายวางหนาประมาณสักสองเซน นะครับแล้วก็ตามด้วยเศษวัสดุ แต่ทางที่ดีเอาแกลบเผานะครับจะดีมาก แต่ก็ไม่มีแกลบเผานะครับ โรยพันธุ์ข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ ดินนะครับ ดินที่ผสมปุ๋ย มาโรยทับอีกทีหนึ่งนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ แล้วก็รดน้ำต่อไปก็จะเอาเศษวัสดุมาคลุม เศษวัสดุคลุมประมาณ ห้าหกวันให้เขางอกเสร็จก็ดึงเศษวัสดุออกนะครับ เหมือนกับเราเพาะ เมล็ดผักกาด ทั่วๆไปนะครับ แต่เพียงแต่เรา ปูด้วยผ้าเขียวนะครับ ผ้าเขียวนี้ดึงและลอก ให้มันเป็นแผ่นนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เอาวัสดุลงนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย นะครับ ก็ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รดน้ำเต็มที่เลย หากว่าน้ำซึมออกจากแปลงตรงไหนเราก็เอาดินอุดนะครับ แล้วก็ประมาณ สามสี่ วันก็คอยดูนะครับ ต้นกล้า ข้าวก็จะออก เมื่อออกได้ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เราก็ค่อยๆดึงตัวนี้ออก นะครับ อย่างบรรจงเมื่อดึงออกแล้วนะครับ เตรียมฐานที่เพื่อปักดำนะครับ ก็แปลงนี้ก็เป็นแปลงค่อนข้างจะถาวรนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปผมก็จะทำลักษณะนี้ พอดีใหม่ๆมันก็ยุ่งยากหน่อยนะครับ พี่น้อง แล้วก็ที่นาผมก็ค่อนข้างจะ เพิ่งทำได้ปีแรก จริงๆก็ ประมาณสองปีนะครับ ตามเป้าหมายทุกอย่างมันลงตัวนะครับ แต่ในการเพาะกล้า แก้ปัญหา น้ำขัง นะครับ ไม่สามารถที่จะลงได้ ก็ใช้วิธีการเพาะแบบนี้นะครับ เพาะบนผ้าเขียว ดึงจะง่ายนะครับ เดี๋ยวต้นกล้าออกมาจะดึงง่าย พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ ว่ามันจะออกลักษณะไหนนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ขอเป็น อี พี หนึ่ง การเพาะกล้าการทำนา ใช้น้ำน้อย การทำนาบนบกใช้น้ำน้อยนะครับ อี พี หนึ่ง นะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ